สวัสดีครับ ปกติผมนั้นจะเป็นคนที่ได้รับเชิญให้เป็นคีโนต นำ ก่อนการสัมมนานะครับแต่วันนี้ถูกอาจารย์เกษียณแย่งตำแหน่งไป ผมก็เลยต้องมาปิดท้ายนะครับ ก็ ต้องบอกว่ายินดีมากๆนะครับที่ ได้รับเกียรติอันนี้เพราะว่า ต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่ ชื่นชอบอาจารย์นิธิเป็นพิเศษมาเป็นเวลานานแล้วนะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้อาจารย์นิธิจะยังเล่น Facebook ไม่เป็นนะครับผมก็มักจะแชร์บทความของอาจารย์นิธิไปให้ลูกศิษย์ลูกหา ทั้ง สีแดงสีเหลือง เสื้อ สีต่างๆหรือคนไม่มีเสื้อก็ตามนะครับที่จะได้อ่านนะครับก็ดังนั้นก็ดีใจเป็นพิเศษที่ได้มาวันนี้นะครับแล้วก็ ผมนั้นเพิ่งกลับมาจากเมืองเชียงตุงเมื่อคืนนี้เองนะครับ ความจริงวันนี้เป็นวันนับถอยหลังของชาวไต คืนนี้เขาจะนับถอยหลังนะครับ แบบแบบเราปีใหม่อ่ะ คนไตก็จะนับกันคืนนี้ที่เชียงตุง พรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่ ของ ชนชาติไตนะครับผมก็เพิ่งกลับมาแล้วก็ เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยนะครับก็ไปกับคนไตโยนนะครับไปกับไตโยนจาก ล้านนาเชียงใหม่ไปกันกลุ่มหนึ่งนะฮะ แล้วก็เราก็ไปเจอพวกไทยขึนไทยคำตีไทยไตอะไรเยอะแยะนะครับไตเยอะมาก เขาก็ถามว่าเออเนี่ยกลุ่มนี้มาจากไหนเนี่ยคนนี้โอ้ไตโยนเหรอเออบอกใช่ใช่ใช่นะเป็นเป็นเชียงใหม่ใช่ไหมฮะนี่กลุ่มพวกเราที่เอ่อหน้าตาแบบผมเนี่ย ก็มีเอ่อคุณคุณป้าคนบอกอ๋อนี่ไตเจ๊กเหรอเออ ผมบอกเอ๊ะเอ๊ะมันเป็นคำพูดที่เป็นคำเรียกที่ถูกต้องตามประวัติศาสตร์และ สังคมจังเลยนะครับผมก็เออเพิ่งได้คำใหม่มาว่าเป็น ไตเจ๊กนะครับแต่ว่า เมื่อเช้านี้ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยนะครับผมก็เลยไป ถามพระอาจารย์ Google นะครับว่า อาจารย์นิธิเป็นใครมาจากไหนนะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับพระอาจารย์อาจารย์กูบอกว่าอาจารย์นิธินั้นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ใช่ไหม นะครับ ที่กรุงเทพมหานครในครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนซึ่งเจ้าตัวมักเรียกตัวเองว่าเป็นเจ๊กปนลาวจปลนะครับเออผมว่าอืมมันขึ้นต้นเยี่ยมมากนะไอ้ไอ้เนี่ย อาจารย์กูเนี่ย ผมก็เลยนั่งทำการบ้านมาเรื่อยๆนะครับว่า กาลานุกรมของอาจารย์นิธิเนี่ยเป็นอย่างไร นี่เป็นอาจจะเป็นวิธีวิทยาของอาจารย์นิธิก็ได้นะเราต้องศึกษาจากเอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่าวิพากษ์จากภายในจากภายนอกอะไรใช่ไหมครับ ก็ผมก็เลยทำกาลานุกรมนิธิเอี่ยวศรีวงศ์นะครับอาจารย์นั้นเกิดวันที่ยี่สิบสามพฤษภา ในกรุงเทพมหานครนะครับปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะครับแล้วก็ เมื่อเติบใหญ่อาจารย์ไปเรียนโรงเรียนอัสสัมศรีราชา อาจารย์อยู่ประจำหรือเปล่าครับ คือนักเรียนประจำเนี่ยนะมันจะมีสองแบบนะครับก็คือผมผมก็เรียนโรงเรียนพวกคริสต์เหมือนกันนะครับ กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าอยู่ห่างไกลความเจริญมากก็เลยต้องส่งลูกไปเรียนโรงเรียนประจำเนี่ยนะครับ อย่างเช่นศรีราชา ผมอยู่สารสิทธิ์บ้านโป่งนะครับแต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งคือเกเรเป็นพิเศษ เขาก็จะถูกส่งไปอันนี้เป็นคล้ายๆทำนองโรงเรียนดัดสันดานเหมือนกันนะ แล้วก็ เชื่อไหมว่ามันมีคนบางคนเนี่ย เรียนโรงเรียนเดียวกับอาจารย์นิธิ อยากเดาไหม คนที่นำพวกไปยึดไอ้นู่นยึดไอ้นี่เยอะๆอ่ะ ไม่ไม่กี่ปีมาเนี่ยนะครับอันนี้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่น่าสนใจมากๆนะครับ อัสสัมศรีราชานะครับอาจารย์เรียนมัธยมแต่ว่าอาจารย์ก็จะพลัดจะผลูมาได้ดีด้วยการเข้าเรียนโรงเรียนเตรียมใช่ไหมครับอาจารย์เรียนเตรียมนะ นะถูกถูกถูกต้องใช่ไหมครับอาจารย์เรียนเตรียมเอ่อเตรียมตรงนี้นะแล้วก็เรียนหรือเปล่าอาจารย์ ไม่ได้เรียนเหรอ จริงเหรอ โอ้ผมเข้าใจผิดผมนึกว่า อาจารย์เกรดสูงกว่านั้นอีกนะ เอออาจารย์ไม่ได้เรียนจริงๆเหรอ แล้วอาจารย์เข้าอักษรศาสตร์จุฬาได้ยังไง โอเคนะครับอาจารย์นิธินั้นน่ะในที่สุดก็เข้ามาเรียนอักษรศาสตร์นะครับอักษรศาสตร์จุฬาแล้วก็จบปริญญาตรีเมื่อ สองพันห้าร้อยห้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ แล้วอาจารย์ก็ จบปริญญาโท ด้วยหัวข้อเรื่องของกบฏ ฮ่อนะครับปราบฮ่อนะครับกับเรื่องของการเสียดินแดนเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ดังนั้นอาจารย์ก็ จบจุฬานะครับผมว่าตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับผม ต้องต้องขอพาดพิงด้วยการ เอ่ยชื่ออาจารย์เบนแอนเดอร์สันนะครับซึ่ง รักใคร่ชอบพอกับอาจารย์นิธิมากๆและผมคิดว่าหนังสือ เล่มเล่มนี้นะครับเล่มนี้นะครับของอาจารย์คริสนั้นก็ คิดว่าเริ่มต้นจากอาจารย์เบนกับอาจารย์เสกสรรแปลกันแล้วก็หายไปอะไรทำนองนั้นผมเข้าใจว่าอาจจะไม่หายนะครับอาจจะซุกๆอยู่แถว ไหนสักแห่งหนึ่ง ไม่บ้านอาจารย์เบนที่ อิตากะก็คงแถวตลิ่งชันนะนะหรือมันอาจจะหลงอยู่ตรงไหนก็ได้หากันไม่เจอนะครับแต่ว่า อะไรล่ะ พาดพิงอาจารย์เบนแอนเดอร์สันอาจารย์เบนบอก คณะอักษรศาสตร์เนี่ยเป็นคณะที่ very conservative นะ แต่ว่า เอ๊ะทำไมนะ ทำไมมันถึงผลิตคนแบบ อ่าใช่ไหม ทำไมผลิตคนแบบนิธิได้ ผลิตคนแบบโอ้โห จิตรภูมิศักดิ์ นะอาจารย์เบนก็มักจะตั้งคำถามอันนี้กับผมผมบอกอืม อันหนึ่งผมคิดว่าสิ่งที่อักษรศาสตร์ธรรม จุฬาต่างกับศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ก็คือ ความเป็นคลาสสิก ผมคิดว่าเราไม่มีที่ธรรมศาสตร์อย่างดีเราก็กลับไปแค่ อาจารย์ปรีดีของอาจารย์ เกษียณนะนะสองสี่เจ็ดห้าอะไรแบบนี้นะครับพวกรัฐศาสตร์ก็กลับไปไกลสุดก็คือได้สองสี่เจ็ดห้านะผมพยายามผลักกลับไปกบฏรศร้อยสามสิบนะครับก็ยังไม่ค่อยรับกันนะคณะรัฐศาสตร์ของอาจารย์เกษียณเนี่ย ก็ผมคิดว่าอันเนื้ออันนั้นอ่ะเป็นจุดที่ผมคิดว่าเออ เมื่อเราคุยกันนะฮะผมคุยกับอาจารย์เบนบอกว่าในความเป็น อักษรศาสตร์เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างซึ่งคนอื่นไม่มีเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ประเด็นที่อาจารย์พวงทอง พาดพิงเรื่องว่าไม่ซาบซึ้งไม่ซาบซึ้งอะไรเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าตรงนั้นอาจจะเป็นจุดสำคัญมากๆแต่ผมก็ไม่ทราบว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย อะไรล่ะ อาจารย์เบนแอนเดอร์สันก็มาจาก background ซึ่งคงคงพอ พอสัมผัสกับอาจารย์นิธิในช่วงที่อาจารย์ไปทำปริญญาเอกนะฮะแล้วอาจารย์ก็เป็นคนไทยเพียงไม่กี่คนที่กล้าหาญทำปริญญาเอกด้วยการทำเรื่องอินโดนีเซีย ผมเนี่ยตั้งใจจะทำอินโดนีเซียนะอาจารย์ผมก็เรียนภาษาอินโดนีเซียแล้วก็เฮ้ยไม่ไหวเว้ยในสุดเฮ้ยอยุธยาดีกว่ามันง่ายดีนะครับ ก็เอ่อตรงนี้นะครับผมว่าตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นตรงที่ผมคิดว่าอืม ความที่ มันมีฐานที่มันลึกมากๆมันกลับไปด้วยการดูเอ่อเอ่อ เอกสารใช่ไหมครับดูวรรณกรรมอะไรเนี่ยมันทำให้ผมคิดว่า เป็นจุดที่ผมอยากจะเชื่อว่าอาจารย์นิธิสามารถจะ กลับไปในอดีตแล้วส่องมาเข้าใจปัจจุบันได้อย่างดีผมว่าตรงนี้เป็นเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับอาจารย์ก็จบ ปริญญาโทปี สองพันห้าร้อยเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า อาจารย์ก็จบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะครับ ตอนนั้นก็เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ใช่ไหมครับผมอยากจะเดาว่าอาจารย์กลับมาก่อนหกตุลาใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีคนพูดถึงอาจารย์เยอะมาก ในช่วงหลังหกตุลานะครับอาจารย์ก็อาจจะเดาออกว่าใครบ้างที่พูดถึงอาจารย์ในช่วงนั้นรวมทั้งอาจารย์ธเนศซึ่งก็ต้อง อะไรนะ จากนครสุวรรณาอะไรทำนองทำนองนั้นนะครับในในช่วงนั้น เพราะถ้าเราดูนะครับนี่ความเป็นมาของอาจารย์นิธิที่ผมพยายามจะทำความเข้าใจว่า ถ้าเราจะเข้าใจงานของอาจารย์นิธิ ความคิดความอ่าน ภูมิหลังอะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าถ้ากลับไปจาก ต้นกำเนิดของอาจารย์นะครับแล้วก็การศึกษาเล่าเรียนมาจนกระทั่ง มาถึงจุดที่อาจารย์ สุธาชัยบอกว่าทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สำคัญมากๆนะครับในแง่ของความเปลี่ยนแปลงในวิชาประวัติศาสตร์ของ ของของไทยของบ้านเมืองของเรานะครับหนังสือเล่มนี้ ซึ่งออกมาในวันนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเห็นเมื่อตะกี้นะครับคุณธนาพลเอามาให้นะครับแต่ผมผมเห็นแล้วผมก็สะดุ้งว่าเออ ธนาพลใช้ การอ้างกลับไปถึงบทความของอาจารย์นิธิว่าเรื่องสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพกับอาโนทอยบี้ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ สองพันห้าร้อยสิบสอง ผมเข้าใจว่า อันนี้เป็นบทความที่อาจารย์เขียนอยู่ในสังคมศาสตร์ปริทัศน์ใช่ไหมครับสังคมศาสตร์ปริทัศน์แล้ว โดยที่ผมไม่ทันคิดว่าหนังสือเล่มนี้จะจะจะพูดเรื่องนั้นนะคะผมก็ไปหยิบหนังสือเล่มนี้มา บางท่านอาจจะจำได้นะหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าประวัติศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ไทยนะครับบรรณาธิการคือสุชาติสวัสดิศรีกับชาญวิทย์แล้วผมก็เมื่อเช้านี้ผมก็ลื้อๆมาดูนะฮะมันมันหนังสือมันก็เก่ามากแล้วก็ช้ำมากเนี่ยแต่ปรากฏว่าเราก็ได้รวมบทความ สมเด็จกรมพระยาดำรงกับอาโนทอยบี้ของนิธิเอี่ยวศรีวงศ์เอาไว้นะอันนี้มีมี ประเด็นที่ผมเข้าใจว่าอาจารย์สุธาชัยได้ได้อ้างนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นจุดที่ที่ผมมองว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับว่า ในทศวรรษ สองพันห้าร้อยสาม เอ่อ ยี่สิบ กับ สามสิบ เนี่ยนะครับถ้าเทียบเป็นคศก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็สมัย อันยาว ของรัฐบาลเปรมติณสูลานนท์เนี่ยผมว่าความเปลี่ยนแปลงในแง่ของประวัติศาสตร์นิพนธ์นะครับผมเข้าใจว่าอาจารย์นิธิใช้คำว่าประวัติศาสตร์วรรณา นะครับคำว่า historiography เนี่ยอาจารย์นิธิใช้คำว่าประวัติศาสตร์วรรณา มูลนิธิโครงการตำราของเรายังเคยเอามาพิมพ์เป็นเหมือนทำนองเป็นชีตนะไม่ได้ทำเป็นหนังสืออย่างอย่างดีเท่าไหร่แล้วความจริงเราก็เคยขออาจารย์นิธิว่าเราจะพิมพ์เป็นเล่มอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะแก้ใช่ไหมฮะแล้วก็อาจารย์ก็คงเอ่อก็ก็อย่างที่เราทราบนะฮะถ้าบอกว่าแก้เนี่ยแปลว่าไม่ได้แก้นะครับ <laughs> แบบอคินรพีพัฒน์เนี่ยนะครับ หนังสือไอ้อะไรนะ สังคม ไทยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับ Early Bangkok อะไรของของท่านเนี่ยนะครับเราก็มีการแปลแล้วก็พิมพ์สักสองครั้งแล้วจะพิมพ์อีกก็บอกว่าจะแก้แล้วตอนนี้อาจารย์อาคินก็อายุอาวัยอายุอานามก็เลยไป ก็ปัจฉิมวัยคล้ายๆพวกเราเนี่ยนะครับ <laughs> เจ็ดสิบอัพแล้วอะครับก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยสามสิบ นั้นเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่ผมคิดว่าอาจารย์สุธาชัยได้ชี้ออกมาได้ให้เห็นได้อย่างอย่างชัดเจนนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า งานสองศตวรรษรัตนโกสินทร์ใช่ไหมครับที่อาจารย์มาพูด ในที่บทความมารวมอยู่ในนี้นะเอาเข้าจริงคนจัดคือคนนี้ครับ <laughs> อาจารย์บอกอาจารย์คึกฤทธิ์มาใช่ไหมครับผมก็ไปเชิญอาจารย์คึกฤทธิ์มาผมเชิญใครๆมาเนี่ยรวมทั้งอาจารย์นิธิเอียวเอียวศรีวงศ์นะครับหนึ่งพันสองพันห้าร้อย สองห้าสองห้าสองศตวรรษรัตนโกสินทร์คำนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะครับหลายคนอาจจะจำได้ว่าหลังจากนั้นมันก็จะมีกึ่งศตวรรษธรรมศาสตร์นะครับสองห้าสองห้ามันก็ต้องมี สองห้าสองเจ็ดใช่ไหมครับก็อันนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่า หลายคนมองว่าเป็นเป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยสามสิบ ผมคิดว่าสิ่งที่พวกเราอยู่กรุงเทพเนี่ยจะคุยกันนะฮะบอกว่าอาจารย์นิธิก็ขึ้นไปอยู่เมืองเหนือใช่ไหม แล้ววันดีคืนดีก็วูม ลงมาที่กรุงเทพ แล้วก็พูดแล้วก็วูมกลับไปนะครับผมจำได้ว่าเมื่ออาจารย์ลงมาพูดเรื่องการเมืองไทยในสมัย สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยที่ลพบุรีนะผมก็อยู่ในเหตุการณ์นั้น ผมจำได้ว่า ถ้าใครบอกว่าไม่มี Impact เนี่ยผมจำได้ว่า คนฟังโกรธเยอะมาก หลายคนโกรธเยอะมากเลยพูดอย่างนี้ได้ยังไงนะครับแล้วเอ่อเราอาจจะไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเป็นทางการนะฮะ รีวิว book อะไรอย่างที่ที่เราเห็นในโลกตะวันตกเนี่ยแต่ผมก็จำได้ว่า คนซึ่ง อยู่ในระดับบริหารสูงมากๆนะฮะระดับ คณบดีและอธิการบดีเนี่ยโกรธหนังสือการเมืองไทยในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีมาก นะครับเพราะว่าตอนท้ายบอกว่าเสร็จแล้วคนที่มันไม่มีหัวมันนอนปลายตีนแบบนี้มันก็เสร็จ ประโยคนี้ผมว่าเขาโกรธมากๆเลยบอกพูดอย่างนี้ได้ยังไงนะครับเพราะว่าความจริงมันก็หมายถึงตัวเขาด้วยนะ <laughs> ถ้าจะว่าไปแล้วนะพวกเราหลายคนก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ ทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ กับ สามสิบ นั้นเป็น turning turning point สำคัญมากเมื่อกี้ผมไปกระซิบถามอาจารย์ว่าอาจารย์ได้รางวัลศรีบูรพาเมื่อไหร่อาจารย์บอก สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แปลว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แปลว่าพฤษภาเลือด นะครับอาชญากรรมของรัฐครั้งใหญ่เลยนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก่อนที่จะมาถึง ห้าสิบสาม ในระยะหลังนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็นั่งดูนะครับว่า อาจารย์ประสบความสำเร็จอย่างมากๆใช่ไหมครับในแง่ของความเป็นนักวิชาการ นักประวัติศาสตร์ ชั้นนำสุดนะฮะผมผมอยากจะเชื่อว่าณตอนนี้เนี่ยผมก็แกล้งถามคนเล่นๆนะว่าว่าใครเป็นผู้นำ ในทางสติปัญญาในแง่ของการอธิบายสังคมแล้วคนบอกเออนั่นแหละใช่แล้วนะครับ ผมว่าในใน ในเฉด ทางนี้ทางของอาจารย์ที่ว่า ของอาจารย์นิธิเนี่ยผมว่าก็ไม่อยู่ไม่กี่คนนะนะผมว่าเอาเข้าจริงแล้วคนจำนวนมากเลยผมก็เลิกอ่านไปแล้วพูดตรงๆนะพอเห็นชื่อพวกก็ไม่อ่านแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าอาจารย์นิธิ หนึ่งนะฮะอาจารย์เกษียณอีกหนึ่งอะไรทำนองเนี้ยที่ผมคิดว่าต้องอ่านถ้าไม่อ่านก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราตกเวทีประวัติศาสตร์เดี๋ยวเด็กๆมันถามใช่ไหมเด็กอายุสิบกว่ามันถามเราเนี่ยเราไม่รู้เรื่องเนี่ยมันก็แย่เหมือนกันนะครับผมก็มองว่า อาจารย์ประสบความสำเร็จในในโลกของวิชาการไทยอย่างมากมายมหาศาลนะครับ รางวัลศรีบุรพามาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่สำคัญก็คือประสบความสำเร็จอย่างมากมายมหาศาลในแง่ของ การได้รับการรับรองจากต่างประเทศก็คือรางวัลฟุกุโอกะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปี สองพัน พอดีเลยนะครับปี สองพัน พอดีแล้วผมคิดว่าการที่หนังสือเล่มนี้ออกมานะครับ Pen and Sail เนี่ยนะครับ Literature and History in Early Bangkok นะครับที่อาจารย์นิธิอาจารย์คริสเบเกอร์เป็นเป็นเป็นบรรณาธิการเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราพลิกไปดูนิดหนึ่งเนี่ยนะครับหนังสือเล่มนี้ by นิธิเอียวศรีวงศ์ edited by Chris Baker and Ben Anderson with Craig Reynolds Hong Lisa ผาสุขพงษ์ไพจิตร Patrick Jory Ruth McVeigh โอ้โหนี่มัน ชื่อยักษ์ใหญ่อะนะครับยักษ์ใหญ่ในวงการมันจะมีหนังสือเล่มไหนที่ผมคิดว่ามันมียักษ์ใหญ่ของวงการ โลกแองโกลอเมริกันเข้ามาเกี่ยวข้องเท่ากับเล่มนี้นะครับผมก็แกล้งแกล้ง คลิกเข้าไปดู Amazon หน่อยนะฮะว่ามันมีคนบอกเฮ้ยสองเล่มสุดท้ายจะหมดแล้วนะอยู่อยู่ต้องรีบซื้ออะไรทำนองนี้นะครับคือมันมันจะขาดตลาดใช่ไหมครับขาดตลาดแล้วนะผมผมเดาว่านะครับก็ ผมคิดว่า สองพัน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสอง สองพันห้าร้อยสามสิบห้าอาจารย์ได้รับรางวัลศรีบุรพานะฮะสถานะของความเป็น นักคิดนักเขียนนะครับ สองพัน ปีคศสองพัน หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อาจารย์ได้รับ ความ รางวัลฟุกุโอกะนะครับรับรองสถานะความเป็นนักวิชาการระดับอินเตอร์ สองพันห้าร้อยห้า ก็คือ สองพันห้า หรือปี สองห้าสี่แปด หนังสือเล่มนี้ก็ออกมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสถานะของอาจารย์ก็ ก็แน่นแฟ้นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า เมื่อปี สองพัน หรือปี สองพันห้า อาจารย์นิธิ ตายไป ก่อนวันที่ สิบเก้า กันยา นะครับถ้าอาจารย์นิธิ ตายไป ใน ก่อนสัก ตายเมื่อหนังสือเล่มนี้ออกเนี่ยนะครับ นะครับอาจารย์ก็คงจะประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วในการที่เป็น Top of the Top ใน วงการวิชาการ ของไทยในวงการประวัติศาสตร์ของไทยนะครับเพราะว่าอาจารย์ได้สถาปนา หลักวิชาการอย่างที่ นักประวัติศาสตร์ไทยไม่ได้ไม่มีใครทำมาก่อนนะครับผมคิดว่า ยกเว้นเพียง ท่านสองท่านอะไรทำนองนั้นนะครับ ถ้า อาจารย์นิธิได้เสียชีวิตไปเมื่อปี สองพัน ห้า นะครับ สองพันห้า อาจารย์ก็สถาปนาชื่อเสียง หลัง สองพันห้า นะฮะก็ได้สถาปนาชื่อเสียงของอาจารย์ในวงวิชาการ นอกประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะด้วยรางวัลฟุกุโอกะด้วย Pen Pen and Sail นะครับแต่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 นะครับแต่อาจารย์ก็อยู่มาจนกระทั่งถึงบัดนี้นะครับ ตรงนี้ผมเขียนว่าอะไรแต่แต่แต่นะครับ อาจารย์ก็ มีชีวิตอยู่ยาวนานแล้วก็ยังคิดยังอ่านยังเขียนนะครับ หลายคนอาจจะพูดว่าอาจารย์ลงจากหอหอคอยงาช้างซึ่งความจริงผมก็ไม่แน่ใจว่าเรามีหรือเปล่ามีหรือเปล่าอาจารย์เกษียณ แถวธรรมศาสตร์มันมีหรือเปล่าไอ้ไอ้หอคอยอะไรแบบนั้นผมว่ามันไม่มีนะครับแต่ว่าเราก็เอ่อเอ่อลอกๆฝรั่งมานะก็บอกว่าใครมาทำอะไรที่เลอะๆเทอะๆแบบพวกเราในห้องนี้นะครับก็จะบอกว่าลงจากหอคอยงาช้างแต่ว่า ผมคิดว่าประเด็นที่ผมนั่งคิดว่าผมจะพูดอะไรนะครับไม่ให้เหมือนกับพวกนี้ขึ้นมาพูดเลยอะ ผมก็มีความกลุ้มใจส่วนตัวใช่ไหมเห็นชื่อแต่ละคนโอ้ไม่มาก็ดีนะ ผมก็ นั่งคิดว่า ถ้าอาจารย์ เสียชีวิตไปเมื่อ สองพันห้าร้อยห้า อาจารย์ก็เป็นนักวิชาการที่ประสบความสำเร็จมากในโลกของไทยในอุษาคเนย์และก็ใน สากลโลกใช่ไหมครับ แต่ว่าอาจารย์ก็อยู่มาจนกระทั่งถึงบัดนี้นะครับผมก็จะไม่บอกว่าอาจารย์ลงมาจากหอคอยอาช้างงาช้างแล้วแต่ผมคิดว่า นะฮะผมคิดว่า อาจารย์พวงทองไปแล้วใช่ไหมอาจารย์พวงทองพูดอะไรบางอย่างไม่ทราบเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยผมว่า เอ๊ะมันพูดยากนะที่จะวิเคราะห์อาจารย์นิธิเพราะมันเยอะมากเลยที่อาจารย์ได้ได้ทิ้งเอาอะไรเอาไว้ได้แนะได้ชี้ให้เห็นนะครับ ผมคิดว่าโดยเฉพาะยิ่งงานที่เราไม่ไม่เรียกว่าเป็นงานวิชาการตรงๆนะฮะอย่างที่หลายคนบ่นนะ อาจารย์เชื่อไหมว่าใครเป็นคนบ่นเหมือนกับที่อาจารย์สุธาชัยอาจารย์อิชิอิ โยเนโยเนโออิชิอิพูดกับผมนะฮะก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตไปมีอยู่ ช่วงน่ะเขาบอกว่า we miss him เรา เราอะไรเราคิดถึงอาจารย์นิธิในงานวิชาการที่มันเด็ดดวงมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเมืองไทยในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเรื่องของนางนพมาศอะไรเงี้ยเพราะอาจารย์ได้เปลี่ยนมาเป็น คอลัมนิสต์แล้วใช่ไหมครับอาจารย์อิชิเองอิชิอิเองก็ก็พูดนะครับ อาจารย์เบนแอนเดอร์สันก็พูดเป็นครั้งข่าวเรื่องนี้นะครับว่า หลายคนนั้นตอนหลังก็ไม่ทำงาน แบบ เรียกว่ามันงานงานวิจัยค้นคว้าอะไรลึกๆแล้วนะครับผมก็พยายามคุยกับสองท่านนี้เหมือนกันบอกว่า ปัญหาของเรากับปัญหาของท่านอาจจะไม่เหมือนก็ได้นะฮะปัญหาของเรากับปัญหาของท่านเนี่ยอาจจะไม่เหมือน กันก็ได้ แล้วเอาเข้าจริงปัญหาของท่านเนี่ยถ้าท่านเขียนเป็นคอลัมน์อย่างเราเนี่ยใครจะอ่านท่าน เออใช่ไหม ที่ต่างอาจารย์เบนแอนเดอร์สันเขียนไปลง นิวยอร์กไทม์อะ นิวยอร์กไทม์มันจะพิมพ์ให้เหรอ วอชิงตันโพสต์นะเขียนคืบหนึ่งอะใช่ไหม มันไม่ใช่แบบเกษียณนะเอาอะไรมาตัดตัดตัดต่อต่อต่อแปะแปะ มติชนก็ลงอะ โอเคนะฮะตกลงผมก็เลยว่า ในแง่หนึ่งที่เมื่อเมื่อสักครู่นะฮะ ผมว่าผมก็จะจบแล้วนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์พวงทองคอมเมนต์เนี่ยผมว่ามันก็ตรงที่ผมคิดนะ ถ้าเผื่อคุณเป็น เหลือง คุณจะจัดการไงกับนิธินะ ถ้าคุณเป็นแดงเออคุณจะจัดการไงกับนิธิอ่ะ นะฮะ มันไม่ใช่ไม่ใช่บอก อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้นะฮะอาจารย์จะมี วิธีที่อาจารย์มองแล้วอาจารย์จะอะไรวิพากษ์อาจารย์จะให้อะไรแนวทางอะไรต่ออะไรเนี่ย มากมายมหาศาลนะครับผมคิดว่ามันมันมัน ผมอยากจะเชื่อว่า อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่สังคมไทยต้องการก็ได้นะครับในปัจจุบัน แน่นอนล่ะคนจำนวนหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็ไม่ต้องการอีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่ต้องการอะไรทำนองนี้นะแต่ผมอยากจะมองว่า อาจารย์มีลักษณะ ผมอยากจะใช้คำว่าอะไร ใช้แล้วกันนะครับ อาจารย์เป็น ปีศาจภายใน ผมนั่งคิดถึงสายสีมานะ ผมนักนั่ง นั่งคิดถึงเสนีเสาวพงศ์ ผมนั่งคิดถึงนิยายเรื่องนั้น คือปีศาจ ที่ฉากสุดท้ายนั้น สายสีมาได้รับการเชิญไปงานเลี้ยงใช่ไหมฮะของเจ้าคุณพ่อหรือเจ้าคุณอะไรนะนะ ของพ่อของรัชนีใช่ไหมฮะผู้ดีอ่ะ แล้วก็วันนั้นก็คือวันที่ สายสีมา ลุกขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วก็พูดถึง ปีศาจตัวตัวเองนั้นเป็นปีศาจ อาจารย์นิธิไม่ได้พูดอันนั้นนะ แต่ผมอยากจะมีความอยากจะเชื่อว่า ด้วย ความรู้ของอาจารย์ที่อาจารย์ศึกษามาจากสำนัก คลาสสิกของอักษรศาสตร์ ด้วยความรู้ที่อาจารย์ มีจากการศึกษาเล่าเรียนต่อนะครับ ด้วยความรู้ที่อาจารย์กำลัง จ้องมองสังคมไทยนะครับ นะหลังจากที่อาจารย์ประสบความสำเร็จทางวิชาการอย่างลึกซึ้งในเมืองไทยในต่างประเทศนะครับ ในบั้นปลายชีวิตของอาจารย์เนี่ยผมคิดว่าอาจารย์บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่อยู่คิดกันนะ แล้วอะไรหลายอย่างเนี่ยนะครับอยากจะขอบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ มัน น่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้